ค่ะก็รู้สึกยินดีนะคะแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากๆเลยนะคะที่วันนี้มีพี่ๆทีมสื่อนะคะแล้วก็น้องๆนะคะที่คอย support น้องมิ้นเองนะคะทางเพจ MUT Chumphon ก็ยังไงซีดีนะคะก็เป็นซีดีใหม่นะคะซึ่งยังไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้เช่นกันนะคะส่วนตัวน้องเองค่ะมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจมากๆนะคะก็ยังไงก็ฝากทีมชุมพรแล้วก็ฝากน้องมิ้นด้วยค่ะ
ก็เป็นปีแรกของทางพวกเรานะครับที่ได้เป็น ผู้ถือลิขสิทธิ์ของ MUT Chumphon นะครับ ฝากพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับทุกท่านนะครับติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกจริงๆ
อืมค่ะ
นะครับ
จริงๆเหมือนช่วงนี้ก็จะใกล้เข้ากองแล้วทาง ซี ดี เองมีการเตรียมตัวให้กับน้องอย่างไรบ้างคะ
พี่เฉย
ก็ตอนนี้นะครับก็มีคอร์สในการฝึกเดินนะครับแล้วก็ในการพูดนะครับแล้วก็ มีการปรับบุคลิกภาพต่างๆรวมทั้งคอร์สแต่งตัวแต่งหน้าอันนี้ทางเราก็จัดเต็มนะครับเพื่อให้น้องเนี่ยมีความพร้อมมากที่สุดที่จะไปเข้าสู่กองใหญ่บ้านใหญ่ต่อไปครับ ก็อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ <laughs> ได้ครับ
อ่าวันนี้ตัวน้องมิ้นเปิดตัวแล้วอยากให้แนะนำตัวให้กับพี่ๆสื่อหน่อยนะคะ
ค่ะ ที่เรียน
สวัสดีค่ะ มิ้นท์เบญจมินทร์กระจ่างฉาย MUT Chumphon สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
พูดถึงวันนี้หน่อยละกันค่ะก็พิธีมอบมงกุฎกับสายสะพายเป็นที่เรียบร้อยแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
อายุ
ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจ แล้วก็ต้องขอบคุณ ซี ดี แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนด้วยค่ะ ที่ให้โอกาสมิ้นท์ค่ะ เพราะว่าความจริงแล้ว ซี ดี เขาก็มีตัวเลือกอยู่หลายคนนะคะ แต่ว่าสุดท้ายพี่ๆทีมงานแล้วก็พี่ๆ ซี ดี เองก็ตัดสินใจเลือกมิ้นท์เพราะว่าอยากจะให้โอกาสมิ้นท์ค่ะ เพราะว่า เราก็ได้คุยกันแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ตรงกันค่ะ ใช่ ค่ะ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเรียนเดินให้หนักๆเลยค่ะ เพราะมิ้นรู้สึกว่าจุดด้อยของมิ้นจะเป็นการเดินค่ะ แต่ว่ามิ้นจะทำให้จุดนั้นเป็นจุดเด่นของมิ้นให้ได้ค่ะ เพราะว่าเราก็ยังต้องไปแข่งกับอีกหลายๆคนค่ะ เพราะว่าเป็นเวทีแรกมิ้นก็อยากจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ทั้งคำชมแล้วก็คำติเพื่อก่อค่ะ มิ้นก็เก็บทุกอย่างมาปรับปรุงค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ชื่นชอบในตัวมิ้นด้วยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สัญญาว่าจะทำอย่างเต็มที่ค่ะ
อย่างพี่ฟ้าค่ะซีดีตอนนี้มันมีกระแสข่าวแบบว่าที่บางจังหวัดเขาแบบเปิดถอนตัวอะไรเงี้ยอย่างจังหวัดเราวันนี้ให้ความมั่นใจกับตัวน้องว่าไม่มีการถอนอะไรแน่นอนใช่ไหมคะ
ไม่มีแน่นอนค่ะเพราะเพราะอยากจะบอกว่าอย่างที่เกริ่นไปตอนต้นนะคะเราทั้งคู่ใหม่ทั้งคู่เราจับมือกันตั้งแต่ศูนย์เรียนรู้แล้วก็พัฒนาต่างๆไปพร้อมๆกันนะคะในระหว่างทางเราก็เจออุปสรรคกันมามากมายนะคะเพราะฉะนั้นเราก็สัญญากันว่าจะจับมือกันให้ถึงที่สุดไม่มีการถอนไม่มีการเทน้องๆแน่นอนค่ะ
ครับก็อยากจะฝากให้เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับแล้วก็ฝากถึงชาวชุมพรทุกท่านด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องมิ้นไปสู่ในรอบลึกๆต่อไปนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ตัวน้องมินเองนะครับมีช่องทางโซเชียลหรือแฮชแท็กอะไรที่ให้แฟนๆนางงามได้ติดตามไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นช่องทาง ไอ จี กับ TikTok ค่ะ ก็จะเป็น ไอ จี Benjamin underscore กระจ่างฉายค่ะ แล้วก็มีด้อมด้วยนะคะ ทุกคนฝากเข้าด้อมด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็น TikTok ของทาง Official ค่ะ เป็น MUT Chumphon ค่ะ
ครับ ตัวแทนภาคใต้สู้ไหมครับเพราะว่าสายเราภาคใต้ก็แข่งกันหลายๆคนเลย
สู้ค่ะ
สู้ค่ะ
สู้ครับ สู้
<laughs> เป็นคนใต้ด้วยค่ะยังไง
สู้ครับ
เออ
ต้องสู้ค่ะคนใต้สู้ไม่ถอยอยู่แล้ว
โอเค
จริงๆเหมือนก่อนหน้านี้ก็แอบเห็นเขาเรียกว่าตัวเต็งในแต่ละจังหวัดที่
ค่ะ
ใช่
เป็นแบบว่าตัวแรงเลยทางเราแบบแอบหวั่นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทาง
อื
ถามมิ้นเลยดีกว่า
ม
เห็นคู่แข่งแล้วยังเห็นคู่แข่ง
ต้องถามต้องถามเจ้าตัวต้องถามเจ้าตัวฮะ
มีน้องมีนได้มีการศึกษาคู่แข่งมาบ้างไหมครับ
ค่ะ ก็เห็นค่ะ เห็นเยอะ ดูศึกษาเยอะว่าเราต้องไปแข่งกับใครบ้าง แต่ว่าเราก็เอาตัวเองเป็นหลักก่อน เราต้องแข่งกับตัวเองก่อน แล้วก็
อืม
ค่อยไปแข่งกับพี่ๆดีกว่าค่ะ
แต่ปีนี้มีการ
เออ
represent ของจังหวัดตัวเองด้วยแล้วก็มีการต้องเป็นแบบแม่ค้าออนไลน์จำเป็นของการเป็นแม่ค้านางงามอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีการหรือกลยุทธ์ยังไงเพื่อให้เรามีแสงในกองมากที่สุดครับ
อืม
อืม ก็ก็มินก็คิดว่านะคะ จะขยันไลฟ์บ่อยๆ ให้แฟนๆได้มาเห็นหน้ารู้จักกันบ่อยๆ ก็จะพยายามขายให้ได้เยอะๆค่ะ
เพราะว่า
ชุมพรมาแน่ถูกไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาค่ะช่วงระหว่างหนึ่งเดือนตรงนี้ค่ะเราก็มีการไลฟ์สดขายของของสปอนเซอร์มาแล้วนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
สองถึงสามรอบถ้าได้ไปติดตามในเพจ
อืม
MUT Chumphon และตัวน้องมิ้นเองเนี่ยค่ะต้องต้องบอกนิดนึงว่าน้องได้ทำงานประจำไปด้วยเอ้ยทำพาร์ทไทม์ไปด้วยนะคะตอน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 นี้นะปัจจุบันนะนะคะน้องเรียนไปด้วยทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วยก็น้องเป็น
ถาม
พี ซี อยู่แล้วเนาะเคยแนะนำสินค้าก็จะค่อนข้างมีประสบการณ์ในการขายของมาประมาณนึงก็จะไม่ได้ยากเท่าไหร่ค่ะ
อืม ครับ
ครับสู้เนาะ
ค่ะ
อ่าน้องมิ้นฝากตัวกับแฟนๆหน่อยละกันนะคะ
ได้ค่ะ ฝากมิ้นท์เบนจามินกระจ่างฉาย MUT Chumphon สองพันยี่สิบสาม ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแม่ๆด้วยนะคะ ฝากเอ็นดูหนูด้วยนะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะขอบ
ขอบคุณค่
ะ
ครับ
คุณค่ะ
ะ
เดี๋ยวภาพนิ่งหน่อยนะคะ